Wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chillin' with my homies. Chicken wing, chicken wing.
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเช่นเคย วันนี้ผมเองก็จะมาทำเรื่อง ผมเพิ่งกลายเป็นคนที่รวยที่สุดนะครับ ในตอนที่ห้าถึงตอนที่หกโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยดูให้เยอะๆนะครับ อยากเห็นคนดูสักยี่สิบคนนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วไปรับชมกันได้เลย ของมีค่าแบบนี้จะให้กับผมจริงๆงั้นเหรอเนี่ย ฮ่านายช่วยชีวิตพวกเราไว้นะ เราเองก็ต้องขอบคุณนายบ้างสิ ใช่ไหมล่ะ หัวหน้า การการที่มีพันธมิตรนะมันเองก็ดีแล้วนะคริสตัลสีฟ้าเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ให้ให้ไปนั่นแหละ ฮ่าส่วนคริสตัลพวกนี้นะถึงจะไม่มีมูลค่ามากนัก แต่ก็สามารถเอ่อเป็นค่าเชื้อเพลิงและกระสุนได้อยู่นะ เอาไปสิ ดูเหมือนว่าพวกนักล่าซอมบี้นี่จะเป็นงานที่อันตรายน่าดู แต่ก็ได้ผลกำไรที่มากเหมือนเช่นกัน ปึ๊บอ่า ดูเหมือนว่าฝีมือของนายนี่จะไม่เลวเลยนะ สนใจมาเข้าทีมของพวกเราไหมล่ะ ฮ่าฮ่าขอขอโทษนะ แต่ว่าผมยังไม่อยากเข้าทีมอยู่นะ เออหัวหน้านี่ชอบลากคนนั้นคนนี้เข้ามั่วซั่วเลยนะ อย่าไปสนใจเลยเถอะ เออ ถ้าอย่างนั้นฉันเองก็ไม่บังคับนายกันแล้วกันนะ ขึ้นรถมาสิ เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่หมู่บ้านใกล้ๆเอง วุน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 ดูเหมือนว่าจะมีพลังบางพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ในคริสตัลสีฟ้าเม็ดนี้นะ บางทีมันอาจจะมีฟังก์ชันอื่นๆ ภายในระบบก็ได้ ตรวจพบว่าท่านได้มีคริสตัลต้องการที่จะแลกคะแนนหรือไม่ ที่แท้ก็เอามาแลกคะแนนนี่เอง ฮ่าฉันต้องการที่จะแลก ต้องการเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงเสร็จสิ้นท่านได้รับหนึ่งร้อยคะแนน หนึ่งร้อยคะแนนเลยงั้นเหรอนี่คริสตัลสีฟ้าเม็ดไหนมีมูลค่าถึงทองคำหนึ่งร้อยกรัมเลยเชียวนะ ตอนนี้ฉันรวยแล้วล่ะ yes ระบบพบว่าท่านมีไอเทมเป็นจำนวนมากต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่ เก็บของหรือไม่หนึ่งร้อยคะแนนสามารถแลกพื้นที่ได้หนึ่งลูกบาศก์เมตร แลกพื้นที่งั้นเหรอหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะ ดีเลย งั้นแบบนี้เราเองก็ต้องไม่แบกของหนักๆแล้วสิ เอาเลยฟุบ อีกไม่นานเองก็จะถึงหมู่บ้านแล้วล่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อพวกเรลอน ขอขออาหารหน่อยค่ะ ท่านใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมหิวจะตายอยู่แล้วขอมันฝรั่งสักชิ้นได้ไหม ขอร้องละ หนูขออาหารหน่อย หนูกำลังจะหิวตาย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ขอทานเอ้ย ไปไกลๆเลยไป อย่าเข้ามาทำให้รถของฉันเปื้อนเด็ดขาดคือ นี่นี่นี่มัน เออใจเย็นๆก่อนสิ นี่มันโลกาวินาศนะ ไม่มีคำว่าถูกผิด ไม่มีคุณธรรมและกฎหมาย ขอแค่มีพลังมากพอก็สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วล่ะ ขอบคุณนะที่บอก ใช่แล้ว ที่นี่มันไม่ใช่โลก ที่นี่มันก็ไม่ใช่โลกของฉัน นี่เป็นวัน โลกที่อยู่ในวันสิ้นโลกแล้ว ถึงจะไม่มีอะไรที่จะทำได้ ฉันเองก็ต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วสิ ที่นี่คือใจกลางของนิคม ก่อนที่จะเข้าไปต้องผ่านจุดตรวจก่อน สแกนบัตรติดๆหยุด อีสวัสดีครับหัวหน้าชิว วันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ <laughs> ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เออจริงสิช่วยลงทะเบียนแทน ช่วยลงทะเบียนให้เขาหน่อยสิ เออเขาเองก็จะเข้าเมืองด้วยนะ ได้เลยครับหัวหน้าชิว ง่ายๆแบบนี้นะใจกลางเมือง ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะที่ช่วยผมนะ ไม่เป็นไรหรอกพวกเราเองก็ยังมีธุระที่ต้องไปทำอยู่นะสงสัยคงต้องแยกทางที่นี่แล้วล่ะบ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ เออ ไว้เจอกัน ใจกลางเมืองงั้นเหรอนี่ งั้นก็เอาของมาหน่อย ในโลกปัจจุบันเฉาเต้าจือสร้างเงินสามสิบเจ็ดล้านด้วยเงินแค่ยี่สิบหยวน ฉันโจหยวน ฉันจะใช้เนื้อกระป๋องพวกนี้แลกเปลี่ยนทองคำให้ได้เลยคอยดู โกงโกง โอ้โอ้รถตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุด แค่ได้สัมผัสก็เหมือนกับว่ามันล้ำค่ามากเลยเนี่ย โอ้โห เชิญดูนี่ก่อนสิครับ นี่คือเหล้าชั้นดีก่อนที่จะถึงวันสิ้นโลก มีเพียงแค่ครึ่งขวดเท่านั้นนะครับ เต็มขวดไม่มีดื่มไปหมดแล้ว ฉันขายในแค่ราคาแค่อัญมณีสีฟ้าสามเม็ดเท่านั้นนะครับ เชิญได้เลย ของที่อยู่ในโลกปัจจุบันสามารถเอามาแลกขายในที่นี่ในวันยุคสิ้นโลกได้สินะ <laughs> งานหมูหนูล่ะ <laughs> เจ้าหนูรถเดี๋ยวก่อนสิเอ๋เอ๋ เฮ้อนายเป็นคนรวยมากเลยสินะ ฉันเห็นกระบืนบอกนี้แล้วนะฉันนายจะสนใจไหมล่ะเอ่ออะอะไรครับคิดจะมาปล้นผมงั้นเหรอผมไม่มีอะไรนะครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย เดี๋ยวก่อนสินะเข้าใจผิดกันแล้วนะฉันไม่ได้มาปล้นนะเออเออแล้วแล้วจะทำอะไร เออ นาย เห็นอะไรข้างหลังนั้นไหมอ่ะ ฉันเคยเห็นนายอยู่กับพวกนักล่าน่ะ บางทีนายเองก็คิดจะอาจจะซื้อปืนพวกนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะ บางทีเพื่อนนายเองก็อาจจะชอบมันมากเลยนะ ดูเซ่มีทั้ง อาร์ พี จี Sniper เอส เอ็ม จี เอ่อ แอล เอ็ม จี เอ เค อาร์ พี จี ด้วย โอเค เยอะมากเลย ฟาร์มาจะมี โอเคก็ไปเลย ขายปืนพวกนี้ในที่สาธารณะมันเป็นเรื่องปกติงั้นเหรอครับ เออ นี่มันยุคไหนแล้วล่ะ ใครๆเองก็พกปืนพกติดตัวกันไว้กันนั่นแหละนี่นะ เฮ้ย ฉันจะบอกให้นะ ปืนกระบอกนี้น่ะ มันดีที่สุดเลยในร้านฉันน่ะ แค่อัญมณีสีฟ้าห้าเม็ดเท่านั้นนะ ฉันขายให้เลย ผมไม่มีอัญมณีเลยสักเม็ดน่ะ เฮ้อ งั้นก็ไสหัวออกไปเลย อย่ามาเกะกะขวางทางฉัน อ่า เถ้าแก่ถึงผมจะไม่มีอัญมณีหรือทองติดตัวเลยสักนิด แต่ผมเองก็มีสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้นนะ <laughs> คิดว่าจะมาหลอกฉันงั้นเหรออาหารกระป๋องแค่กระป๋องเดียวมันจะแพงสักเท่าไหร่กันน่ะ ไม่รู้อะไรเลยนะ นี่มันคือ เนื้อกระป๋องยังไงล่ะ ขอขอฉันแค่แปดหรือไม่สิอ่าก็ได้ ได้สามารถเลือกปืนทั้งหมดที่อยู่ในตู้ของฉันไปได้เลย ดิวโอเค จริงสิผมจะไปเอากระสุนพวกนี้จากที่ไหนล่ะเจ้าหนูถึงแม้ว่าการจะพกติด การจะพกปืนติดตัวไปน่ะมันจะไม่ผิดกฎหมายก็ตามเถอะแต่การค้ากระสุนน่ะมันมีความผิดร้ายแรงยกเว้นคลังกระสุนที่เดียวนะอย่าลืมนะ คลังกระสุน มีกระสุนสำหรับปืนกระบอกนี้ไหมครับอ้อมีค่า กล่องละสิบนัดราคา คองหนึ่งกรัม ซื้อสิบกล่องแถมหนึ่งกล่องนะ ทำไมแพงจังอ่ะเออถ้าไม่มีเงินก็ไสหัวไปอย่ามาเสียเวลาเลย เออไม่สิผมมีทองแท่งนี่นะมันสามารถซื้อได้กี่นัดนะ <laughs> อ่าขอโทษที่เสียมารยาทเออนี่กระสุนของคุณเออนี่คือนามบัตรของฉันด้วยถ้าคุณมีอะไรที่จะต้องการก็สามารถติดต่อมาหาฉันได้ตลอดเวลาเลยนะเอ๋เอ๋เอ๋ เออสมกับเป็นวันโลกาวินาศเลยนะขอแค่มีเงินก็สามารถซื้อทุกอย่างได้แล้วเฮ้อนี่ก็เวลาไหนแล้วเนี่ยฉันเองก็คงต้องกลับไปที่โลกปัจจุบันแล้วล่ะณบ้านของโจหยวน เฮ้ออย่างน้อยตอนนี้เราเองก็มีอาวุธมากพอที่จะใช้ต่อสู้แล้วร่างเถอะแต่ถ้าเราเอาแต่ขายเนื้อกระป๋องไปอย่างเดียวมันเองก็คงจะไม่มากพอฉันต้องหาวิธีการเปิดช่องทางการขายบ้างแล้วสิ ใครกันน่ะมาเวลานี้ อ่ะเอายังไงกับพวกปืนนี้ดีเหรอถ้าคนเข้ามากูโดนจับแน่นอนเลยโอเคก็ดึงดึงดึง to be continue บ๊ายบายละแค่นี้กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ดูให้ถึงยี่สิบคนกันละกัน